ปิดท้ายกันที่ข่าวของทางวงคาราบาวนะครับก็ได้เปิดโครงการคาราบาว Coach The Coaches ปี สาม นะครับต่อยอดคาราบาวคัพ อัพสกิลโค้ชฟุตบอลไทยเทียบเท่ามาตรฐานโลกครับ บริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนตอกย้ำการเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพและผู้นำด้าน sport marketing นำประสบการณ์ฟุตบอลระดับโลกมาสู่วงการฟุตบอลไทยด้วยการร่วมมือกับฟุตบอลลีกอังกฤษสานต่อโครงการคาราบาว Coach The Coaches ปี สาม ส่งผู้ฝึกสอนฟุตบอลนะครับที่มีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์จากประเทศอังกฤษมาถ่ายทอดความรู้ทักษะและเทคนิคฝึกสอนฟุตบอลให้กับผู้ฝึกสอนชาวไทยระดับเยาวชนเพื่อยกระดับเสริมสร้างศักยภาพผู้ฝึกสอนและส่งต่อความรู้สู่เยาวชนในเมืองไทยซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมในหลักสูตรนี้จะได้พัฒนาทักษะการฝึกสอนฟุตบอลเทียบเท่ามาตรฐานระดับโลกสามารถพัฒนาฝึกฝนนักเตะระดับเยาวชนเพื่อเตรียมพร้อมในการก้าวขึ้นสู่นักเตะอาชีพในอนาคต โดยรายชื่อผู้ฝึกสอนจาก อี เอฟ แอล ในครั้งนี้ก็ล้วนเต็มไปด้วยความสามารถและประสบการณ์ที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับผู้ฝึกสอนฟุตบอลไทยโค้ชผู้รักษาประตูสโมสรฟุตบอลมิลวอลร่วมกับอดีตนักฟุตบอลหญิงสู่ Player Care Manager สโมสรฟุตบอลดาร์บี้เคาน์ตี้และจอร์จบัตเลอร์ที่ปรึกษาและหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชของสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และสโมสรฟุตบอลดาร์บี้เคาน์ตี้ โดยนายกมลดิษฐ์สมุทรโคจรรองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนเปิดเผยว่ากิจกรรมการอบรมจะเน้นทั้งเนื้อหาภาคทฤษฎีและปฏิบัติเพื่อให้ผู้เข้าอบรมสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดการสอนนักฟุตบอลระดับเยาวชนให้มีทักษะการฝึกฝนการเล่นที่ถูกต้องพร้อมเปิดโอกาสให้ซักถามและแลกเปลี่ยนความรู้รวมถึงประสบการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิดความพิเศษของโครงการนี้ก็คือเปิดอบรมเตรียม จัดที่พักนะครับให้กับ ผู้เข้าอบรมฟรีรวมถึงอาหารด้วยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับรายละเอียดการอบรมในโครงการคาราบาว Coach The Coaches นะครับ กำหนดจำนวนผู้เข้าอบรมทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยหกสิบคนแบ่งออกเป็นหกรุ่นรุ่นละหกสิบคนอบรมรุ่นละสองวันนะครับที่สนามฟุตบอลราชประชาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ